ครับทุกท่านครับจะพาทุกท่านไปดูส่วนอื่นๆของวัดนะครับ ครับใครยังมาจังหวัดอุบลแล้วยังไม่เคยมาวัดนี้นะครับ อย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับ ครับถัดจากนี้จะขอเชิญทุกท่านไปนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ที่ชั้นสองนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเดินขึ้นบันไดนี้เลยนะครับทุกท่าน นะครับใน บันไดนี้ขึ้นไปชั้นสองนะครับ นะครับหน้าบันไดเลยนะครับจะมีพระ รุ่งโรจน์ฤทธิ์นะครับทุกท่าน ขึ้นมาด้านชั้นสองแล้วนะครับ ทุกท่านครับภายใน วิหารโดมแห่งนี้นะครับทุกท่าน ครับภายในวิหารโดมนะครับ ประดิษฐานพระ นะครับ พระ นะครับท่านดูเอาเองนะครับทุกท่านพระเยอะมากเลยนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นองค์ประธานนะครับ ประดิษฐานอยู่ภายใต้พญานาคเจ็ดเศียรนะครับทุกท่าน อันนี้มองจากโดมนี้ออกไปด้านนอกนะครับ ครับจะพาเดิน รอบเลยนะครับรอบ องค์วิหาร โดมแห่งนี้นะครับ โอ้ทุกท่านเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นบนอีกนะครับ มีทางขึ้นไปชั้นบนอีกนะครับทุกท่าน
คือแต่สูง บันไดนี่เนี่ย
โอ้ยไต่ขึ้นบันไดขึ้นอีกนะครับเป็นชั้นสูงสุดของโดม โอ้สูงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่า นะครับทุกท่านครับ นี่เป็นโดมของวัด พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ขึ้นมาตรงนี้จะเห็นภาพมุมสูงของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอ๊ะยังไม่สุดยังไม่สุดขึ้นไปให้สุดนะครับ บันไดชันนะครับต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วทุกท่าน อืม มองลงไปก็จะเห็นวัดเห็นตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มองเห็น โอ้โหมองเห็นไกลนะครับเนี่ย ครับ เห็นฝั่งวารินชำราบด้วย นะครับ มาครับ อืมนะครับ อ่ะให้ดูวิวมุมนี้แล้วกันเนาะ รอบๆโดมนี้นะครับทุกท่าน ท่านยังก่อสร้างเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โอ้ลมเย็นครับทุกท่านขึ้นมาบนโดมนี้ ลมเย็นนะครับ หลังจากขึ้นมาแล้วเราก็จะลงนะครับทุกท่าน เราก็จะลงกลับไปทางเดิมนะครับ บนโดมก็จะมีรูปรูปหลวงปู่ดู่ด้วยครับ อันนี้เป็นบันไดทางเดินที่เดินขึ้นมานะครับ ครับลงมาจากโดมแล้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านล่างอีกด้านล่างอีกนะครับยังมีอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็น กุฏิพระสงฆ์แล้วนะครับทุกท่าน พระสงฆ์แล้วนะครับเป็นที่อยู่เป็นที่จำวัดของพระแล้วนะครับ อันนี้โดมที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ เราลงมาแล้วนะครับทุกท่าน ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูชั้นล่างด้วยนะครับ ถ้าเข้าได้นะครับ อ๋อ เหมือนท่านปิดไว้ยังไม่ให้เข้าไปนะครับทุกท่าน ครับ เดี๋ยวจะพาไปวิหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ เรียกว่าวิหารพระพรหมปัญญานะครับ หรือหลวงปู่ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารกันนะครับทุกท่าน อ่า นี่ด้านหน้าวิหารนะครับ จะมีช้างนะครับ มีช้างนะครับ เข้าไปในวิหารนะครับทุกท่าน ครับ ภายในวิหารก็จะประดิษฐานสมเด็จพระจักรพรรดิแก้วแดงนะครับทุกท่าน องค์สีขาวใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีบทสวดต่างๆนะครับ บทแผ่เมตตา บทสวดพระมหาจักรพรรดินะครับ บทอัญเชิญพระเข้าตัวนะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะครับ ที่วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ทุกท่าน ครับ ภายในวิหารแห่งนี้นะครับ ก็จะมีรูปภาพพระวรงคตวิระยะทโรหรือหลวงตามานะครับ ทุกท่าน นี่ครับ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญญานะครับ หลวงปู่ดูนะครับ ทุกท่าน ก็มีรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับ รูปเหมือนพระพุทธาจารย์โตนะครับ ทุกท่าน องค์พระมหาจักรพรรดินะครับ ครับตรงนี้เป็นหน้าวิหารนะครับทุกท่าน หน้าวิหารจะ มีพระคาถามหาจักรพรรดิ นะครับ ครับตรงนี้ก็ยังกำลังก่อสร้างอยู่นะครับทุกท่าน นะครับ แล้วก็ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับทุกท่านเนาะ ทุกท่านครับทุกท่านที่มาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอย่าพลาดที่จะมากราบไหว้พระนะครับที่วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ